ร้อยธรรมคำสอน หลักธรรมเพื่อจรรโลงจิตใจโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
เรื่องการบูชาเทวดา บางคนเขาก็พูดว่าการบูชาเทวดาแล้วเทวดาย่อมให้คุณ ถ้าพูดถึงความดีในชั้นต่ำนี้มันก็เป็นอยู่ได้ มันก็ดีมีคุณอยู่บ้าง แต่ถ้าพูดถึงความดีในชั้นสูงแล้วมันก็ไม่สมควรอะไร เราทำความดีเทวดายังมารักษาอีกชั้นหนึ่งด้วย เราไหว้พระภาวนา เราทำบุญกุศลเสมออย่างนี้ เทวดาชั้นต่ำ พวกภูมิเทวดา ลุกขเทวดา ตลอดจนอากาศเทวดาบางพวก เมื่อเขาได้รับส่วนบุญกุศลที่เราอุทิศให้อยู่เรื่อยๆ เขาก็เลื่อมใสต่อเรา เขาก็มารักษา อันนี้พระพุทธเจ้าท่านเคยแสดงเอาไว้จริงๆ อยู่ในธรรมะและบทสวดที่ว่า ภวตุสัพพมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ด้วยอำนาจแห่งคุณของพระพุทธเจ้านี้ขอให้เทวดาทั้งหลายจงรักษา เรามาไหว้เรานึกนับถือพระพุทธเจ้า เราบูชาสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า เทวดาก็นิยมนับถือด้วย เพราะเห็นว่าเราเป็นคนดี นับถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง สมควรต้องรักษาให้ความปลอดภัยแก่เราอย่างนี้ ในข้อนี้อาตมาเห็นจริงด้วยเลยทีเดียว เพราะว่าเมื่อไปไหนถ้าภาวนาพุทโธ จะไปในป่าลึก ในเขา ในถ้ำ ที่ไหนก็ตามที่จะมีภัยเกิดขึ้นได้ เราภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไร ปลอดภัยดีทุกอย่าง เรานั่งสมาธิก็ภาวนาพุทโธจนจิตสงบ ใจเป็นสุขแล้ว ถึงอยู่คนเดียวก็รู้สึกอบอุ่น เหมือนมีคนมากๆอยู่ด้วย เราเจริญเมตตานึกถึงว่าเรามาอยู่ที่นี้เราไม่เบียดเบียนใคร เราไม่ได้มาหาทรัพย์ในดินสินในน้ำอะไรเลย เรามาอยู่เพื่อแสวงหาสถานที่สงบ ระงับบำเพ็ญเพียรละกิเลสให้หมดสิ้นไปเท่านั้น เราไม่ได้คิดอะไรอื่น ด้วยอำนาจความสัตย์จริงใจนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าเหล่าเทวดาที่อาศัยอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรจงรับรู้ความประสงค์ของเราด้วย และจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงอยู่เย็นเป็นสุขทุกทั่วหน้าเถิด บุญกุศลความดีอะไรที่เราได้บำเพ็ญมา เราขออุทิศให้แก่เจ้าที่เจ้าทางณที่นี้ ภูมิเทวดา ลุกขเทวดา และอากาศเทวดาที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้ หากว่าได้รับรู้ก็ขอให้อนุโมทนาด้วย เราเจริญเมตตาแผ่อุทิศกุศลไปอย่างนี้แล้ว ความกลัวจะไม่เกิดมีขึ้นเลย พวกเทวดาเหล่านั้นรับรู้ได้ และยินดีที่มีคนดีมีศีลธรรมมาอยู่ใกล้ๆ
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง